Thailand Tomorrow คนรุ่นใหม่ทำความดีเพื่อสังคม
จงเป็นสิ่งที่ดีและถูกต้อง
ไม่ว่าจะกี่ยุคกี่สมัย มันก็ไม่ตกเทรนด์ มีคุณธรรม การมีศีลธรรม
การมีจริยธรรม
หรือการที่เราอยากช่วยเหลือเกื้อกูลกัน
เรียกว่าประเทศไทยก้าวเข้าสู่
สังคมผู้สูงอายุโดยสมบูรณ์แล้วค่ะ
และอีก 10 ปีข้างหน้าปี 2576
ไทยจะก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุในระดับสุดยอด ก็คือมีจำนวน
ซึ่งส่งผลกระทบต่อสังคม ไม่ว่าจะเป็น การที่ผู้อยู่ในวัยทำงานต้องรับภาระการดูแลผู้สูงอายุในสัดส่วนที่เพิ่มขึ้น
เป้าหมายการเกษียณนับเป็นสิ่งสำคัญมากของชีวิต เพื่อรับมือกับการก้าวสู่สังคมผู้สูงอายุในปัจจุบัน ควรมีการร่วมมือกันทั้งภาครัฐ เอกชน ตั้งแต่ระดับบุคคล ชุมชน และประเทศ
พวกเราขอเป็นตัวแทนสะท้อนปัญหาของผู้สูงอายุผ่านกิจกรรมปลูกความดีจากตนเองสู่สังคม
นางสาวจินตนาพึ่งพินิจทำงานกับกลุ่มผู้สูงอายุมา 17 ปีค่ะผู้สูงอายุที่เราดูแลจะเป็นกลุ่มผู้สูงอายุที่อายุ 60 ปีขึ้นไป จะเป็นกลุ่มที่โดนทอดทิ้งไม่มีคนดูแลอยู่ในภาวะยากลำบาก จุดประสงค์ที่พี่มาทำงานที่เนี่ยนะคะ คือพ่อแม่เราตาย เราก็เลยตัดสินใจมาทำงานด้านนี้ เราสังคมประเทศไทยเราตอนนี้จะเข้าสู่ผู้สูงอายุ เราคิดว่าเราอยากให้เด็กรุ่นใหม่หันมามองคนแก่ที่ผู้สูงอายุที่โดนทอดทิ้ง คือ ให้มีความเมตตาให้มีความสงสารแก่ท่าน
พวกเราขอเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนสังคมผู้สูงอายุ ปัจจุบันในประเทศไทย